กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ไสยศาสตร์เป็นวิชาเกี่ยวกับเวทมนต์และคาถาเลขยันต์ประกอบกับวิชาอำนาจสมาธิจิต การสาธยายเวทมนต์คาถา การภาวนา และการปลุกเสก ศาสตร์มืดหรือการทำคุณไสย ในพจนานุกรมไทยให้คำจำกัดความคุณไสยว่า เป็นพิธีกรรมเพื่อทำร้ายอมิตร เป็นศาสตร์ที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่อาจจะพิสูจน์ได้ แต่เป็นที่รู้จักกันทั่วไป และมีคนเชื่อและผู้ปฏิบัติทั่วโลก ในแต่ละชุมชนจะมีรูปแบบของไสยศาสตร์ที่แตกต่างกันไป แต่สรุปแล้วไสยศาสตร์ก็คือ การทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น โดยผิดแปลกจากกฎของธรรมชาติ เช่น การทำให้สามีและภรรยาที่ดีกันอยู่ทะเลาะกันและแยกทางกัน หรือทำให้หญิงสาวหลงรักหนุ่มที่เคยเกลียดชัง ซึ่งปกติแล้วจะนำไสยศาสตร์มาใช้ในทางที่ชั่วร้าย โดยเฉพาะการทำคุณไสยเป็นพิธีกรรมที่ทำร้ายผู้ที่ไม่เป็นมิตร ด้วยการปลุกเสกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไปในตัว หรือฝังรูปฝังรอย การทำเสน่หยาแฝดลงนะจากผู้ที่อ้างตัวว่ามีอาคม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นพวกที่ทำมาหากินด้วยการหลอกลวงผู้คน หรือที่เรียกว่าพวกสิบแปดมงกุฎ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม คุณไสยหรือมนต์ดำก็ยังมีผู้หลงงมงายมากมาย ไสยศาสตร์ถือเป็นศาสตร์ลี้ลับมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ และมีทั่วโลกแม้กระทั่งในเวลาปัจจุบัน แม้รูปแบบจะแตกต่างกันไป แต่ก็มีจุดหมายเดียวกัน คือการทำอันตรายต่อผู้คนด้วยวิธีลี้ลับ ลัทธิไสยศาสตร์ คือการรวบรวมอำนาจจิต รวมพลังงานทางจิต ซึ่งได้ทำการอบรมจิตใจให้มีความยึดมั่นถือมั่น อย่างจริงจัง ดำเนินไปตามหลักทางไสยศาสตร์ ตามวิธีการนั้นๆ ก็จะสามารถแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ได้ด้วยกระแสคลื่นแห่งพลังอำนาจจิตอันแรงกล้า ของมโนภาพ สมาธิ จิตตานุภาพ ทั้งสามประการนี้จึงเป็นบ่อกเกิดแห่งอำนาจที่ประหลาดมหัศจรรย์ขึ้นได้ ลัทธิไสยศาสตร์ได้เกิดขึ้นมาก่อนพุทธกาล ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไตรเพทในลัทธิของพราหมณ์ได้แบ่งออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง ฤคเวท เป็นคำฉันทะใช้สำหรับสวดมนต์และสรรเสริญพระเจ้า สอง ยชุรเวท เป็นคำร้อยแก้วใช้สำหรับท่องบนเวลาบวงสรวงบูชาพระเจ้า สาม สามเวท เป็นคำฉันทะใช้สำหรับสวดมนต์ทำพิธีถวายน้ำโสม สี่ อาถรรพเวท เป็นคัมภีร์ประกอบด้วยเวทมนต์คาถาเรียกผีสางและเทวดาให้มาป้องกันอันตรายให้ และให้มีการแก้อาถรรพ์ทำพิธีสาปแช่งให้เป็นอันตรายได้ด้วย ในทางพระพุทธศาสนาได้เรียกไสยศาสตร์ว่าเดรัจฉานวิชา ซึ่งเป็นคำกล่าวดูถูกของพระพุทธเจ้า เพราะไม่ใช่ทางหลุดพ้นจากความทุกข์ และยังเป็นที่ขวางกั้นทางไปสู่นิพพาน แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้มีความสุขได้แต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์อยู่ดี และอีกอย่างยังนำมาซึ่งความหายนะ มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตต่อผู้อื่นและตนเองได้ ต่อไปคือห้าอันดับสุดยอดไสยศาสตร์อันน่าสะพรึงกลัว อันดับที่หนึ่งของเขมร เป็นที่เลื่องลือและขึ้นชื่อที่สุด ในความน่ากลัวของคุณไสยใครที่เคยดูหนังเรื่องลองของ หรือหนังที่เกี่ยวกับคนเล่นของอาจจะมีบางฉากที่เราคุ้นกันดีอย่างการเสกหนังควายเข้าท้องเสกต่อแตนเสกควายธนูเสกเส้นผมและใบมีดสารพัดสิ่งที่จะเสก คนเล่นของเขมรนั้นมักจะเอาให้ถึงตายหรือไม่ก็ทำให้พิการ ใครที่โดนของเขมรจะโชคร้ายหน่อย เพราะใช้เวลาการรักษาที่ยากพอสมควร สิ่งที่คนเล่นของเขมรสามารถนำไปทำของได้ก็คือสิ่งของตามร่างกายของเรา เช่นเส้นผมเล็บมือเสื้อผ้าภาพถ่ายวันเดือนปีเกิดและอีกหลายอย่าง ที่สามารถเอาไปทำคุณไสยได้ง่ายๆ ของเขมรที่ได้ยินบ่อยๆคือพรายน้ำมันพรายกุมารทอง ผีวัวธนูและควายธนู อันดับที่สองไสยศาสตร์จากแดนเหนือ รู้สึกไม่ค่อยคุ้นหูแต่ความน่ากลัวจัดอยู่ในอันดับที่สองทีเดียว เป็นไสยศาสตร์ที่มาจากชาวเขาทางภาคเหนือ ของขลังที่ถูกทำขึ้นจากฝีมือหมอผีและชนเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงแม้วหรือชนเผ่าอื่นๆหากพูดถึงวิชาที่ขึ้นชื่อ ทุกคนต้องเคยได้ยินอย่างแน่นอนว่า มันคือยาสั่ง ที่ถูกผสมมากับอาหารหรือน้ำดื่ม หากใครได้กินเข้าไปแล้วบอกลาโลกได้เลยเล่นถึงตายเลยทีเดียว แม้แต่พระหรือคนที่เล่นของที่มีวิชาไม่แก่กล้าพอ ก็ต้องจบชีวิตไปเช่นกัน อันดับที่สาม ไสยเวทฝั่งตะวันตก เป็นศาสตร์จากฝั่งตะวันตกและเอเชียตะวันตก ไสยศาสตร์จากกลุ่มนี้จะมีความเชื่อมโยงระหว่างศาสนาและวิทยาศาสตร์ ไม่ดูเป็นความเชื่อแบบสุดโต่งไปซะทีเดียว เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ ก็มักจะนำเอาวิทยาศาสตร์มาหาทางอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไสยศาสตร์จากตะวันตกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสาป เป็นคำสาปที่เจ็บปวดเหมือนโดนของแหลมคมทิ่ม จะคุ้นหูคุ้นตาหน่อยถ้าเอ่ยถึงตุ๊กตาวูดู ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมเอาเข็มมาจิ้มตามร่างกายของตุ๊กตา คนที่ตกเป็นเหยื่อก็จะรู้สึกเจ็บจี๊ดแบบโดนของแหลมทิ่ม อาจฟังดูไม่ค่อยน่ากลัว แต่ก็มีระดับความรุนแรงเหมือนกัน อันดับที่สี่ มุสลิมหรืออิสลาม แม้ตามหลักศาสนาของอิสลาม จะมีข้อห้ามในการแตะเรื่องไสยศาสตร์ แต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่ไม่เชื่อฟังคำสอนอยู่ดี การทำคุณไสยของอิสลามจะเรียกว่ายิน อาการของผู้ที่ถูกยินสิงร่างจะถูกข่มขวัญและจิตใจ เป็นการข่มขี่ทางจิตวิทยา มองเห็นยินเป็นภาพหลอน หรือสัตว์ประหลาด หรือได้ยินเสียงสร้างความปั่นป่วนภายในจิตใจ โดยการนำจุดอ่อนหรือข้อเสียของผู้ที่ถูกยินสิงมาพูดกรอกหู ยุแย่ และนำพาไปสู่การกระทำที่ศาสนาห้าม อันดับที่ห้า สยามประเทศ อันสุดท้ายคือประเทศไทย คุณไสยของไทยนั้นเป็นวิชาที่อ่อนที่สุดจากสี่อันดับที่กล่าวมา ที่บอกว่าอ่อนที่สุด เพราะจริงๆแล้ว วิชาอาคมของไทยจะเน้นในเรื่องการป้องกันตัว และการรักษามากกว่าการเล่นของทำร้ายคนอื่น อีกทั้งยังไปหยิบยืมวิชาจากประเทศอื่นมาใช้ซะมากกว่า สมัยก่อนนั้นเล่นคุณไสยหรือวิชาอาคมไว้เพื่อการสู้รบ การสักยันต์ป้องกันมีด ดาบ ปืน ยิงไม่เข้าฟันไม่ออก แต่หากเทียบกับของเขมรแล้ว ก็ยากที่จะต่อกร เพราะอ่อนวิชากว่าเขาเยอะ จึงต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม กลอุบายในการสู้รบมากกว่า ถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ชั่วขึ้น ในสมัยก่อนนั้น พระสงฆ์เองก็พอมีวิชาอาคมมาจากฝั่งเขมรอยู่บ้าง มีการนำมาปรับใช้กลายเป็นรอยสักยันต์ที่สักกันตามร่างกาย จะเห็นได้ตามเรือนร่างของคนในสมัยก่อน พุทธคุณจะเน้นส่งเสริมการป้องกันจากคุณไสยอื่นๆทั้งปวง ท่านผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่าไสยศาสตร์ในไทย มีที่มาอย่างไร เหตุใด จึงเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้น และยังมีอิทธิพลอยู่ในสังคมเราอย่างมาก แม้จะอยู่ในยุคที่วิทยาการพัฒนาไปมากแล้วก็ตาม ไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนับพันปี วารสารมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้นิยามไสยศาสตร์ไว้ว่า เป็นระบบของอำนาจเหนือธรรมชาติ อาจแบ่งได้สองประเภทคือ หนึ่ง ความเชื่อต่อสิ่งเหนือธรรมชาติ สอง ความรู้ความสามารถในการใช้อำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งกลายเป็นวิชาไสยศาสตร์ที่นักไสยเวทศึกษากัน เชื่อกันว่าไสยศาสตร์อาจแบ่งมาจากคำว่าไสยวศาสตร์หรือศาสตร์ของพระศิวะ ซึ่งเป็นมหาเทพแห่งศาสนาฮินดู เมื่อคนไทยเห็นผู้นับถือฮินดูสวดบทสวดจากคัมภีร์อาถรรพเวทในภาษาบาลีหรือเขมร เพื่อให้เกิดผลดีแก่ตน ให้ผลร้ายแก่ศัตรูทำเสน่ห์รักษาโรค ก็ชื่นชมว่ามีอำนาจจึงเลียนรูปแบบมนต์คาถามาใช้ต่อๆกัน และเมื่อนานเข้ามีการนำสิ่งนี้มาผสมกับความเชื่อท้องถิ่นและศาสนาพุทธก็กลายเป็นวิชาไสยศาสตร์ไป ในลักษณะนี้ไสยศาสตร์ไทย จึงติดอยู่กับภูมิปัญญาอื่นๆในสังคม ทั้งด้านการทำนายการรักษาหรือการทำศึก สอดคล้องกับที่อาจารย์นิธิเอี้ยวศรีวงศ์กล่าวไว้ว่า ไสยศาสตร์นั้นก็เปรียบเหมือนเทคโนโลยีของคนสมัยโบราณ ไสยศาสตร์ในประเทศต่างๆมักตั้งอยู่บนพื้นฐานศาสนาที่คนในชาตินั้นๆนับถือ ประเด็นคือศาสนาที่ชาวไทยส่วนใหญ่นับถือนั้นมิใช่พุทธบริสุทธิ์อย่างที่มักเข้าใจกัน แต่เป็นศาสนาผสมระหว่างผีพราหมณ์และพุทธ ในจำนวนนี้ศาสนาพุทธสามารถชิงพื้นที่ของธรรมะชั้นสูงระดับเหนือโลก เห็นได้จากคนไทยนั้น ไม่ว่าจะเชื่อผีสางนางไม้เพียงใด แต่ถึงที่สุดแล้วก็ยังเชื่อว่าความดีสูงสุด คือการละกิเลสซึ่งทำให้หมดทุกข์และเชื่อในการบำเพ็ญตนให้เข้าถึงภาวะสงบสุขที่เรียกว่านิพพาน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของศาสนาพุทธ อย่างไรก็ตามคนไทยยังนับถืออีกศาสนาหนึ่งเรียกว่าศาสนาผี ศาสนาผีหรือที่เรียกแบบวิชาการว่าวิญญาณนิยม คือศาสนาแรกของโลก มาจากการที่มนุษย์ในหลายอารยธรรมมีความคิดจากจิตใต้สำนึกคล้ายกันว่า สรรพสิ่งรอบตัวเรานั้นมีวิญญาณหรือที่ไทยเรียกว่าผีสถิตอยู่ และผีนั้นสามารถให้คุณให้โทษกับเราได้ คนไทยนับถือศาสนาผีเป็นศาสนาแรกเหมือนคนชาติอื่นๆและต่อมา เมื่อรับเอาศาสนาพราหมณ์และพุทธมาแล้วศาสนาผีก็ถูกกลืนไปณที่นี้ขอเรียนไว้ว่าศาสนาผีของไทยก็เคยมีชุดเทพเจ้าหรือที่เรียกว่าผีแถนและมีชุดศีลธรรมเช่นกัน ที่เหลืออยู่เด่นๆเช่นฮีตสิบสองครองสิบสี่ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถชิงพื้นที่ธรรมะระดับเหนือโลกจากศาสนาพุทธได้ จึงถูกผสมกลมกลืนจนสาบสูญไปมาก พื้นที่ที่ศาสนาผีสามารถครองไว้ได้นั้นกลับเป็นพื้นที่เทคโนโลยีหรือพื้นที่ของไสยศาสตร์นั่นเอง เวลาที่คุณเดินเข้าวัดไทยหลายวัดคุณจะพบว่ามันเป็นที่ที่มีรูปปั้นพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมพญานาคศาลปู่ตาต้นตะเคียนพระราหูและพระพุทธรูปอยู่ร่วมกันได้โดยกลมกลืน นั่นเป็นเพราะคนไทย มองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นทั้งหมดเป็นผีตนหนึ่งรวมทั้งพระพุทธรูปก็ถูกมองในลักษณะของผี คือพระพุทธรูปไทยนั้นมีชื่อมีนิสัยและมีความสามารถชอบหรือเกลียดได้ นั่นแปลว่า เราไม่ได้นับถือพระพุทธรูปแต่เพียงฐานะตัวแทนของพระพุทธองค์ แต่นับถือวิญญาณที่สถิตในพระพุทธรูปนั้นๆซึ่งไม่น่าจะเป็นดวงวิญญาณของพระพุทธเจ้า ตามหลักศาสนาผียิ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มารวมกันมากก็ยิ่งขลัง เราสามารถกราบไหว้อะไรก็ได้ที่เราเห็นว่ายิ่งใหญ่ แปลกพิสดารหรือน่าเกรงกลัวเช่นไหว้ภูเขาไหว้ต้นไม้หรือไหว้งู ทั้งนี้ผีที่เรากราบไหว้ไม่จำเป็นต้องเป็นผีที่ดีเท่านั้น คนอย่างชูชกต่อให้มีนิสัยไม่ดีแต่ดูเหมือนจะให้โชคลาภได้ง่ายก็สามารถได้รับการกราบไหว้ได้ นอกจากนั้น เราไม่จำเป็นต้องไหว้ผีที่ให้คุณประโยชน์เท่านั้น ต่อให้ผีดุร้ายเราก็สามารถกราบไหว้เพื่อไม่ให้มาทำร้ายเรา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ศาสนาผี ก็ยังครองพื้นที่เทคโนโลยี ที่ใช้ตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคน มีการไหว้ผีเพื่อขอความร่ำรวย ขอความปลอดภัย หรือขอความต้องการที่ประกอบด้วยรัก โลภ โกรธ หลง และอื่นๆ แน่นอนว่าศาสนาผีของไทยมิได้มีเวอร์ชั่นเดียว แต่มาจากหลายความเชื่อ เช่น ลัทธิบูชางู ต่อมาพัฒนาเป็นการนับถือนาค ลัทธิบูชาผู้หญิง ต่อมาพัฒนาเป็นการนับถือเจ้าแม่ต่างๆ ลัทธิบูชาเด็ก ต่อมาพัฒนาเป็นการนับถือผีเด็ก เช่นกุมารทองหรือไอ้ไข่ อย่างไรก็ตาม ศาสนาผีของไทย ยังมีลักษณะเฉพาะของตนเองอยู่ คือความเชื่อในเรื่องขวัญ ขวัญที่เป็นที่สถิตอยู่ในพวกเราทุกคน มีความแตกต่างจากวิญญาณในศาสนาพุทธหรือพราหมณ์ ขวัญเป็นพลังงานที่มีผลต่อพลังชีวิตของคน มันมีอยู่หน่วยเดียว แต่แบ่งอยู่ในร่างกายมนุษย์หลายจุด จะอยู่กี่จุดขึ้นอยู่กับความเชื่อของชาวไทยเผ่าไหน ชาวไทยบางเผ่าก็เชื่อว่ามีขวัญอยู่ สามสิบสอง จุด บางเผ่าเชื่อว่ามีอยู่ แปดสิบ จุด แต่ไม่ว่าอย่างไร ขวัญที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ทุกคนเรียกว่าจอมขวัญ จะสถิตอยู่บริเวณกลางศีรษะ ที่มักจะมีเส้นผมวนเป็นลายคล้ายๆก้นหอย ลักษณะเดียวกันกับลายที่ปรากฏในหม้อโบราณบ้านเชียง ซึ่งเชื่อว่าเป็นลายที่สถิตของขวัญนั่นเอง คนไทยจึงให้ความสำคัญกับหัว และมีความเชื่อว่าห้ามเล่นหัว แน่นอนว่าขวัญมีอยู่ในทุกที่ ไร่นาก็มีขวัญ จอบเสียมก็มีขวัญ มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้โดยอิสระ บางครั้งจึงเกิดเหตุขวัญหาย เช่นเวลาประสบอุบัติเหตุหกล้ม หรือแค่ตกใจ ก็อาจมีอาการขวัญหนีดีฝ่อ ทำให้พลังชีวิตต่ำลง ใครก็ตามที่พลังต่ำ ก็จะเริ่มเจ็บป่วย แล้วจากนั้นหากขวัญไม่กลับมา เขาก็จะเสียชีวิตในที่สุด ดังนี้เอง คนไทยจึงมีพิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเรียกขวัญกลับ ของที่นำมาใช้ล่อขวัญนั้นเรียกว่าของขวัญ หากใครเคยผ่านงานรับน้อง อาจผ่านพิธีรับขวัญที่มีการนำด้ายขาวหรือสายสิญจน์มาพันที่ข้อมือ นั่นก็เพื่อให้ขวัญอยู่กับตัว เนื่องจากศาสนาของไทย ได้รับอิทธิพลจากศาสนาผีไทยมาก จึงมักทำกันบนความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องขวัญด้วย พระราชพิธีจรดพระนั่งคันแรกนาขวัญนั้น มีรากเหง้ามาจากการทำขวัญให้นา เพื่อให้ไร่นามีความอุดมสมบูรณ์ พิธีนี้มาจากพิธีของศาสนาผีโบราณ ที่เรียกกันว่า นาตาแหก หรือการทำนาครั้งแรก ซึ่งในภาคเหนือและอีสานยังปรากฏผู้ทำกันอยู่ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ประกอบพิธีแรกนาขวัญกลับได้ชื่อว่าพราหมณ์ และนี่เองเป็นจุดที่ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเข้ามามีพื้นที่ในสังคมไทย ศาสนาฮินดูนั้นมีหลักปรัชญาและธรรมะที่ลึกซึ้งมากมาย เช่นคัมภีร์อุปนิบาต แต่ไม่สามารถแย่งพื้นที่ธรรมะชั้นสูงจากศาสนาพุทธในไทย ดังกล่าวไปแล้ว สิ่งที่คนไทยรับจากฮินดูกลับเป็นชุดเทพเจ้า เช่นพระนารายณ์ พระพิฆเนศ หรือพระอินทร์ เทพเจ้าเหล่านี้มีเครื่องทรงงดงาม มีอาวุธร้ายกาจ มีสัตว์พาหนะดูสง่า เมื่อคนไทยรับมาเทียบกับผีพื้นบ้าน เช่นปู่สังกษา ย่าสังกสี หรือผีนางไม้นางตะเคียน ในใจก็จัดลำดับชั้นไปโดยอัตโนมัติ ว่าเทพฮินดูนั้นควรเหนือกว่า เชื่อว่าแม้กษัตริย์ของไทยจะนับถือศาสนาผี แต่เมื่อประกอบพิธีสำคัญสำคัญ ก็ไม่อยากให้หมอผีทำ เพราะดูบ้านๆเกินไป แต่หากจะใช้พระสงฆ์มาทำ ก็ดูไม่เข้า ในที่สุดกษัตริย์ไทยจึงสร้างพราหมณ์ขึ้นมาเวอร์ชั่นหนึ่ง เพื่อให้ทำพิธีผี พราหมณ์ของไทยไม่เหมือนที่อินเดีย ไม่ได้มีระบบวรรณะ ไม่ต้องกินมังสวิรัติ บางคนนับถือศาสนาพุทธด้วยซ้ำ แต่ก็บูชาเทพฮินดูไปด้วย พวกเขาเอาบทสวดมนต์และองค์ประกอบอื่นๆของฮินดู มาใช้ในการทำพิธีผีหลายอย่าง ในลักษณะนี้พื้นที่ของศาสนาฮินดูในไทย จึงเป็นเครื่องแต่งกายอันสวยงาม ให้กับศาสนาผีนั่นเอง ตัวอย่างอื่น เช่นจริงๆ พิธีโล่ชิงช้า หรือเรียกว่า ตรียัมปวาย นั้นไม่มีในอินเดีย แต่น่าจะเป็นพิธีของศาสนาผีโบราณ ที่ใช้ทำขวัญให้ผืนดิน โดยยังหลงเหลืออยู่บ้างในวัฒนธรรมของชาวอาคา คำว่าตรียัมปวาย เป็นชื่อที่แปลงจากบทร้องภาษาทมิฬ นามติรุเวมปวาย ของนักบุญหญิงว่าด้วยความรักที่ผู้หญิงมีต่อเทพเจ้า พราหมณ์ไทยเอาบทสวดนี้มาใช้ในงานโล่ชิงช้า ซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน และไม่มีในอินเดีย อีกตัวอย่างคือศาลพระภูมิ คนไทยแต่โบราณเชื่อว่าทุกหนทุกแห่งมีผีเจ้าที่ เลยต้องสร้างศาลเล็กๆยกสูงไว้ให้ท่าน อย่างไรก็ตาม ในอาคารใหญ่ๆ เช่นห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมนั้น มักมีการทำศาลไว้สองศาล คือศาลเทพฮินดูและศาลเจ้าที่ ทั้งนี้คนไทยเชื่อว่า พระภูมิเจ้าที่นั้นมีศักดิ์ไม่พอที่จะมาเป็นเทพคุ้มครองสถานที่ใหญ่ๆ จึงนำเทพฮินดูมาประดิษฐานไว้ในที่ของพระภูมิ เมื่อนำมาแล้วก็รู้สึกเกรงใจพระภูมิเก่า เลยต้องสร้างคู่กันเอาไว้สองศาล อาจารย์คมกฤษอุยเต็กเข่งให้ความเห็นไว้ว่า พระภูมิสำหรับผมคือผีหรือเจ้าที่ที่ถูกจับบวชเป็นพราหมณ์นั่นแหละครับ ที่อินเดียนั้นไม่ได้บูชาเทพเจ้ากันแบบนี้ ด้วยประวัติศาสตร์ดังกล่าวมา ไสยศาสตร์ในไทยจึงมักอิงศาสนาผี โดยมีการเอาเปลือกของพราหมณ์มาสวมในพื้นที่ที่อยากให้หรูหราขึ้น การกลืนกันนี้มีอยู่ตลอด บางทีก็มีการเอาเปลือกของพุทธมาใช้กับศาสนาผี เช่นคนไทยมักไม่ได้สวมพระเครื่องเพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่สวมเพื่อประโยชน์ทางโชคลาภหรือความแข็งแกร่งที่พระเครื่องนั้นๆให้ ประหนึ่งว่าพระเครื่องแต่ละองค์เป็นเครื่องรางที่มีฤทธิ์แตกต่างกันนั่นเอง หากพิจารณาดีๆแล้ว แง่มุมหลังนี้มิใช่คำสอนของศาสนาพุทธเลย ในสมัยรัชกาลที่ สี่ถึงห้า ของไทย เริ่มรับแนวคิดจากตะวันตก ทำให้เกิดกระแสว่า ศาสนาเก่า หรือศาสนาผสมระหว่างผี พราหมณ์ และพุทธที่ยังมีการไหว้ต้นไม้ ไหว้จอมปลวกนั้นดูงมงายเกินไป หากคนไทยยังนับถือเช่นนี้ก็ไม่อาจสามารถต้านทานการเผยแพร่ศาสนาคริสต์หรือกระแสตะวันตกที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ได้ ดังนั้นจึงเกิดกระแสพุทธบริสุทธิ์ขึ้นมา กระแสนี้รังเกียจว่าองค์ประกอบของผีกับพราหมณ์นั้นงมงายไม่ควรนับถือ ควรจะนับถือแต่พุทธเท่านั้น ปัจจุบันมีชนชั้นกลางไทยเป็นจำนวนมาก นับถือศาสนาพุทธตามกระแสดังกล่าว แม้กระนั้นในไทยยังมีการนับถือผีอยู่ในทุกระดับ ในระดับสูงสุด เช่นพระสยามเทวาธิราชนั้นแท้จริงคือผีหลวง หรือผีที่รักษาบ้านเมือง ก่อนหน้านี้ผีเมืองถูกแยกเป็นเมืองเมือง เช่นผีเมืองกรุงเทพ ผีเมืองเชียงใหม่ ผีเมืองนครศรีธรรมราช แต่ในสมัยรัชกาลที่สี่ ประเทศไทยจำต้องปรับตัวให้ทันกระแสโลก โดยเปลี่ยนจากรัฐแสงเทียน ที่แต่ละเมืองมีความสัมพันธ์กันแบบหลวมๆ เป็นสยามประเทศ ซึ่งมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในลักษณะนี้ผีเมืองจึงต้องอัปเดตตามกลายเป็นผีแห่งสยามประเทศไปด้วย ปัจจุบันวงการไสยศาสตร์ไทยเป็นวงการที่กว้างใหญ่มาก และมีความเกี่ยวข้องกับวงการย่อยอื่นๆ เช่นวงการพระเครื่อง วงการโหร หรือวงการสักยันต์ เนื่องจากมันเป็นวัฒนธรรม ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่นมีกระแสลูกเทพ กระแสจตุคามรามเทพ หมุนวนเวียนปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆ กระแสพุทธบริสุทธิ์นั้น แม้จะช่วงชิงพื้นที่ในสังคมไปได้บางส่วน แต่ไม่เคยเป็นส่วนใหญ่ คนไทยจำนวนมากยังคงนับถือและยึดเหนี่ยวในศาสนาผสมแบบดั้งเดิม พระสงฆ์หลายรูปทำหน้าที่ของหมอผีโบราณไปด้วย มีการเป่าเสก สักยันต์ และใช้เทคโนโลยีโบราณต่างๆ ในการช่วยทำผู้ใช้บรรลุความต้องการอย่างกว้างขวาง ไสยศาสตร์นั้นอยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยมาตลอด แม้ปัจจุบันจะถูกเย้ยหยันว่าโบราณ แต่มันก็รุ่งเรืองอยู่เสมอ บทความนี้ไม่ได้มีเจตนาด้อยค่า หรือยกย่องวิชาไสยศาสตร์ แต่เป็นการเล่าถึงมันในเชิงประวัติศาสตร์ เพื่อให้ผู้ฟังที่เป็นชาวไทยสามารถเข้าใจรากเหง้าของตนเองได้ดีขึ้น เพราะที่สุดแล้วไสยศาสตร์ก็คือวัฒนธรรม ที่สะท้อนขนบแนวคิดและนิสัยของเรา โดยที่เราทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ผมหยิบมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่เวลาผมลงคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ